ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะเวทีนี้เป็นของคนตรังทุกคนนะคะสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ได้ในขณะนี้แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยแล้วก็ยังมี YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังของเราไปคุยรายละเอียดกับคุณวิสรุตนะคะทวีวรสุวรรณและคุณมนัสนันท์ทวีวรสุวรรณกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะอีกท่านหนึ่งเป็น
บ
director อีกท่านหนึ่งก็เป็น co-founder ใช่ไหมคะ
ครับ
ของงานเถตรัง Creative Week
ครับผม
ค่ะทั้งสองท่านมาจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ ซี อี เอ นั่นเอง
ครับ
ค่ะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของงานนี้กันหน่อยเพราะว่าหลายคนก็จับตามองว่าตึกของตรังชาตะปกติตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่มันคนพลุกพล่านมากมันจะมีคิวรถสองแถวคลองเต็งลำพูลาอะไรอยู่แท็กซี่ห้วยยอดก็อยู่แถวนั้น
อา ครับ
โอ้นะเมื่อก่อนมันคึกคักมากแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนมันจะปิดเงียบไปนานมากเลยทีเดียววันนี้จะกลับมาคึกคักอีกครั้งเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเพิ่มเติมก่อนก็คือจริงๆเราสองคนนะครับทำ
ค่ะ
ทำแบรนด์ที่ชื่อว่าแบรนด์สารศาสตร์ครับซึ่ง
อื
ซึ่งจะทำงานกับจักสานเตยปาหนัน
ม ค่ะ
อยู่ที่อำเภอสิเกาอยู่แล้วครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมีการทำงานร่วมกับเทศกาลที่คล้ายๆ
อืม
Bangkok Design Week ที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็เป็นภายใต้ อ่า สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยแหละครับที่เป็นคนดูแล
ค่ะ
ก็คือภายใต้สำนักงานนายกอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งปีนี้ก็เป็นโอกาสที่เขามาเปิด อี พี ใหม่ที่จะเป็น chapter ของที่เป็นปักใต้ Design Week ครับ
อืม
ซึ่งจะจัดโดยที่หลักๆจะอยู่ที่สงขลา แล้วก็ทีนี้เนื่องจากเขาใช้ว่า เขาใช้คำว่าปักใต้ เขาก็เลยอยากให้จังหวัดอื่นได้มีส่วนร่วมด้วย
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลย
ค่ะ
อ่า ให้มอบหมาย mission เนี้ยให้กับทางเราสองคนสารศาสตร์นะครับ มาขับเคลื่อนตัวของจังหวัดตรังนะครับ เพราะว่าเราก็เราบ้านเกิดของ
อืม
ของงานของเราก็จะอยู่ที่ ที่ตรังอยู่แล้วครับผม
ที่ตรัง อืม
ประมาณนั้นทีนี้เราก็เลย เอ่อ ระดม เอ่อ ทีมงานต่างๆ เพื่อ
ค่ะ
ทำให้มันกลายเป็นเทศกาลที่พูดเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็โดยสถานที่เนี้ยก็จะเป็นของโรงพยาบาลตรังชาตะที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางเจ้าของหรือว่าทายาทนะครับ ที่เขา
อืม
มีพื้นที่เปล่าอยู่ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพื้นที่มันมีสตอรี่อยู่แล้วแล้วทีนี้เราก็อยากให้มันได้กลับมาเกิดใหม่
ค่ะ
แล้วเปิดใหม่
อืม
แล้วก็กลายมาเป็น
อืม
เอ่อ พื้นที่ที่มันเหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น นะครับเราก็เลยโอเคเราก็เลยอยากทำเทศกาลออกแบบณจุดนี้นะครับโดยรวบรวมพวกภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าอ่า
อืม อะฮะ
local artist หรือว่า local designer นักออกแบบ creator ต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนะครับที่ยังไม่ไม่ได้ปรับประกาศตัวหรือว่ามีมีรวมถึงอีกมุมหนึ่งก็คือเขาก็ไม่มีพื้นที่ที่สามารถแสดงผลงานได้เช่นกันมันก็เลยก็เลยอาศัยสถานที่นี้กับจังหวะนี้ในการที่จะเอ่อแสดงทุกๆอย่างศักยภาพต่างๆว่าภายในจังหวัดยังมีคนที่อยู่ในวงการนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วแล้วแล้วก็ให้คนในจังหวัดได้รับรู้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ อาค่ะ ค่ะ เหมือนอย่างบางกอก
ประมาณ
อ่า Design Week
ครับ
ที่เราจัดไปเมื่อประมาณเดือนกุมภา ต้นเดือนถ้าถ้าเกิดพี่นางจำไม่ผิดเนาะ
ใช่ครับ
อ่า มันจะเป็นย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั่วกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า มันก็จะมีพวก showcase แล้วก็ X อ่า อะไรนะ
ใช่
Exhibition พวก
ค่ะ
Talk and Workshop มีอีเวนต์
ครับ
มี Creative Market Platform อะไรพวกนี้
ครับ
งานนี้คล้าย ๆ กันไหม หรือว่าฉีกแนวออกมายังไงบ้าง?
ที่จริงมีความคล้ายกันนะคะแต่ว่าขนาดย่อม
อือฮึ อ๋อ ย่อมลงม
ใช่
จำลองลงมา
า เออจำลองลงมา
ย่อมลงมาเป็นการค่อยๆเกริ่นน่ะค่ะ
อา
แล้วก็เหมือนกับเคาะประตูว่าที่จริง
ค่ะ
อ่า ที่ตรังเองค่ะ ก็มีงานความคิดสร้างสรรค์อยู่เยอะ
ค่ะ
มีนักขับเคลื่อนความคิดสร้างสรรค์อยู่ก็ค่อนข้างเยอะเช่นกัน แต่อย่างที่คุณ
อืม
คุณวิสรุตกล่าวอะค่ะว่าเรายังไม่มีพื้นที่ที่จะสามารถแสดงศักยภาพตรงนั้นออกมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม เนาะ เพราะว่าวันก่อนหน้าเนี้ย ท่านผู้ว่าขจรศักดิ์ เจริญโสภา ท่านมีโอกาสได้ไปบางกอก Design Week แล้วท่านก็กลับมาเล่าในรายการ เราก็เลยเคยมีความหวังนะว่า เอ๊ะ ของเรานี่มันก็มีของดีเยอะเนาะ มันก็น่าจะมีงานลักษณะเนี้ยที่บ้านเราบ้าง วันเนี้ยสมหวังแล้ว อา มันเริ่ม เริ่ม เริ่มมาเป็นกรุ๊ปย่อยที่เราอาจจะย่อยจากที่กรุงเทพมา เพราะที่โน่นน่ะมันอาจจะเป็นเมืองใหญ่ ย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเขามีเยอะ ตรงเนี้ยเรามาจับจุดตรงตรังชาตะเนี่ยเป็นจุดแรกเลย
ครับ
ค่ะ ในงานนี้มีอะไรบ้าง ภายใต้ทีมงานยังไงคะ?
ก็เอ่อในงานก็จะมีนิทรรศการครับหรือ Exhibition ที่
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับทั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของตัวโรงพยาบาลที่อาจจะเป็น Memory ของใครบางคนที่เขาอ่าเท่าที่สอบถามมาหรือสัมผัสมาก็จะเป็นคนยุคคุณลุงคุณป้าหรือคุณแม่อะไรเงี้ยที่จะเกิดกันที่นี่เสียส่วนใหญ่อ่ามันก็เลย
อะฮะ ค่ะ ใช่ หลายคนถ้าอายุประมาณสัก สี่สิบ ขึ้น
ใช่
อา
เกิดที่นั่น
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็เลยอยากให้มันมีอ่ามีมุมคล้ายๆ memory นิดหนึ่งเกี่ยวกับตัวโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลได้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 พูดถึงเรื่องตรงนี้ให้ทุกคนได้หวนรำลึกแล้วก็เอ่อส่วนถัดมาก็จะเป็นอ่านิทรรศการที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับพวกเอ่อ
ค่ะ อืม
local material หรือว่าที่เป็นพวกวัสดุท้องถิ่นในในในตรังที่
ค่ะ อะฮะ
ที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับ เช่นเตยปาหนัน
อืม
จักสานก้านจาก ไม้เทพทาโรไม้ยางพารา
อืม
แล้วก็หรือว่าจะเป็นผ้าทอ
ลูกลม อะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าลูกลมอะไรเงี้ย
อ๋
ค่ะ
ครับ อ่า ก็จะเป็น
อ
เป็นของที่มีเรื่องเล่าอยู่แล้ว แล้วก็สืบทอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม เราก็จะนำมา เอ่อ จัดแสดง อาจจะใช้วิธีที่มันแตกต่างออกไป เพื่อให้ ให้มันดูน่าสนใจขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รวมถึงให้ ให้คนตรังได้รับรู้ด้วยว่ามันมีของแบบเนี้ยอยู่ในบ้านเกิดเรานะอะไรเงี้ยครับ
อ
ประมาณนั้นแล้วก็ส่วนถัดมาก็จะมีส่วนของที่เป็น
ืมค่ะ
เอ่อ ผลงานของนักออกแบบกับศิลปินที่อยู่ในเป็นน้องๆ หรือว่าที่เรา เรารวบรวมมาได้แล้วก็มาช่วยกันจัดแสดงขึ้นมาว่า
ค่ะ
โอเค มันมีคนที่ทำงานประเภทนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นงาน painting งาน
เซรามิก
งานเซรามิกเลย
ค่ะ
หรือว่างานจักสานเอย หรือว่างาน งานกราฟิกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีซ่อนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
รวบรวมมาไว้
ใช่
ใช่
ในจุด
ครับ
ค่ะ
เดียว
ใช่
ก็เรียกว่าโครงการนี้เป็น เป็นจุดแสดงย่อยจากบางกอก Design Week มาเป็นปักษ์ใต้
ครับ
ดีอ่า
ค่ะ
Design Week เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ในย่อยๆลงมาในปักษ์ใต้ Design Week มันก็มีที่จังหวัดไหนบ้างคะ
ถ้าเมนหลักจะอยู่ที่สงขลาครับ
สงขลา
สงขลา
แล้ว
ค่ะ
เมืองเก่าสงขลา
ก็ ส่วนที่เป็น อ่า
ปัตตานีเปล่า?
ข้างเคียงก็จะมีปัตตานี มีหาดใหญ่แล้วก็มีตรัง
คือดาจีนออ้อ ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ ที่นั่นปัตตานีคือดาจีนอ มันเป็นชุมชนตลาดจีน แต่ของเรานี่ก็คือย่านทับเที่ยง เรียกว่าเป็นย่านทับเที่ยงแล้วกันเนาะเพราะตรงจุดนั้นนะคะ
ครับ
แล้วมันก็อยู่ใกล้กับโบราณสถานหนึ่งในยี่สิบโบราณสถานสำคัญก็คือโบสถ์คริสต์ของเรา
อืม
ด้วย เพราะฉะนั้นเท่ากับเป็นภารกิจในการที่จะพลิกฟื้นอาคารเก่าที่แบบดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ใช้งานมาพอสมควร
นานนานพอสมควรเลยครับ
อานานนานมากนะคะ กลายเป็นที่ที่จะให้นักสร้างสรรค์ที่เป็นลูกหลานชาวตรังของเรา เรียกว่าคือไม่ได้อย่าบอกว่าแจ้งเกิดเลยนะ เพราะเขาแจ้งเกิดมาก่อนหน้านี้ เพียงแต่ว่าบางทีคนตรังอาจจะยังรับรู้ข้อมูลข่าวสารของพวกเขา
<chuckles> ครับ
ไม่ไม่ทั่วถึงอยู่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมา คำว่าเถตรังมาจากไหน
เถตังจริง ๆ มาจากที่ตังค่ะ
หรือว่า
อ๋อค่ะ
คือ คือเราอยากให้ ให้มีคำว่าตรังอยู่อยู่
อ๋อ
อยู่ตรงแบบอ่า
ถ้า
ถ้าเป็นภาษา
แบรนด์ด้วย
ถ้า
ใต้ก็คือเถ เถตรัง
เท่ เท่ตัง
เท่ตังใช่
เถตรัง เถ
อา
ค่ะเท่ตัง
ตรัง อ๋
ที่
อา
อ
ตัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะชื่อเก๋ ชื่อเก๋มากค่ะ
<chuckles>
นะคะ แล้วก็นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เรา เรา เราจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้ อ่า เหมือนกับย้อนรอยของตรังชาตะ ให้ได้เห็นว่าที่นั่นน่ะ
ครับ
เคย เคยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างไร
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ที่จะให้เป็นนิทรรศการสำหรับงานออกแบบ
ใช่ค่ะ
ของนักสร้างสรรค์ อันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าใน ใน ในการทำงานของน้องๆทั้งสองท่าน อ่ะ เรามีใครที่จะให้ความร่วมมือหรือสนับสนุนเราบ้างไหม หน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมกับเราบ้างไหม
อ๋อ ที่จริงเลยก็ ก็อันดับแรกเลยก็คือท่านผู้ว่าคือจังหวัดอะค่ะ
อะฮะค่ะ
ค่ะ ก็ท่านอย่างที่บอกคือท่านก็ไปดูงาน Bangkok Design Week อะค่ะ
อะฮะ
ก็ให้ ให้ความสำคัญตรงนี้กับพวกเราอยู่แล้วค่ะ หน่วยที่สองก็จะเป็น อ่า ททท.
อ
นะคะ ที่จะช่วยปืระชาสัมพันธ์งานให้เรา
ม ค่ะ
แล้วก็มี อ่า เทศบาลนะคะ เทศบาลก็จะช่วย อ่า เคลียร์พื้นที่อะไรอย่างงี้ให้พวกเราค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องตรงคลองตรง อ่า แม่จีนตรงนี้ด้วยนะคะข้างๆตังชาตะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหน่วยงานเอกชนนะคะ ก็จะมีกระช่องฮิลนะคะ
อะฮะค่ะ
ก็ ก็เข้ามาร่วมสนับสนุน แล้วก็
มีแปลนทอยครับ
มีแปลนทอยใช
แพลนทอย
อ่า
่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วมี
แล้วก็จะมี
บอกได้หมดเลยบอกได้หมดเลย
มี พี โอ อาร์
ใช่ มี พี โอ อาร์ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
นะคะก็อ่าเรียกว่าทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนพร้อมสนับสนุนน้องๆแน่นอนนะคะให้รู้ว่าตรังของเราก็มีอ่าพื้นที่สำหรับแนวคิดสร้างสรรค์อะไรตรง
อืม ครับ อืม
แต่ว่า
นี้
แต่ว่าถ้าเกิดจะมีหน่วยไหนอยากเพิ่มเติมอีกก็ติดต่อพวกเราได้ <laughs> ค่ะ
อยู่ด้วย ได้ยินดีใช่ไหมอ่าบอกเบอร์ได้เลยจะให้ติดต่อยังไงที่ไหนยังไง
<laughs> ที่จริงติดต่อเข้ามาเพจเถตังเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะนิทรรศการงานออกแบบเนี่ยแน่นอนมันต้องมีคอนเซปต์เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าอ่าพอพูดถึงเป็นนิทรรศการทุกคนก็จะนึกถึงว่าเออมีบอร์ดไปตั้งโน่นนี่นั่นแต่อันนี้พี่นางเชื่อว่ามันไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่ทำทั้งทีมันต้องมีอะไรที่แตกต่างแหวกแนวแล้วก็น่าสนใจเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าคอนเซปต์ในการจัดนิทรรศการของเราเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงคือด้วย ด้วยตังชาตะอะค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นรุ่นต่อจาก อ่า หมอตำแยถูกไหมคะ
อะฮะถูกค่ะ
เราก็เลยเอาตรงนี้ค่ะมาล้อเล่น
อืม
นะคะ ก็เลยชื่องานว่า อ่า การเกิดเนาะ
อ๋อ
ใช่ จะล้อที่จะล้อกับทีมค่ะ
<chuckles>
ที่จริงทีม
อาเป็นธีม
อ่า ทีมของพวกเราอะค่ะ
ค่ะ
ที่ทำอยู่จะชื่อว่าหัวบอน
ค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับการเกิดเหมือนกัน
อะฮะๆ
เหมือนกับ อยากเราอยากให้ครั้งแรกอะเป็นการเกิดของหลายๆสิ่ง
อ
นะคะ
ื
ก็จะภายใต้ทีม
ม
อ่า ทีมอะไรนะ งาน งานอีเกิดมาเหิดแลครับ
ได้ครับ
อ
ใช่
อืม
๋อ <chuckles>
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะแค่แค่ชื่อก็เก๋แล้วเห็นไหมเราอยากให้กว่าคุณผู้ฟังได้ได้เห็นถึงแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีอะไรที่แบบกิ๊บเก๋เหล่านี้ด้วยนะคะก็จะมีนักสร้างสรรค์ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราในส่วนของนิทรรศการการออกแบบตรงนี้นอกเหนือจากแพลนทอยและก็สานศาสตร์แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
เอ่อ ถ้าในเกี่ยวกับ อ่า ครีเอเตอร์ ใช่ไหมคะนักออกแบบอะค่ะ
ค่ะ อะฮะ
ก็ที่น้องๆในกลุ่มในทีมหัวบอลนะคะ ก็จะมีแดนดิน
ค่ะ
แดนดินเซรามิกนะคะมีมาทูแกลเลอรี่ทำเกี่ยวกับพวก
อา ค่ะ
Art Therapy
อืมค่ะ
Painting ค่ะ แล้วก็ เอ่อ มีท้องมังกรคาเฟ่ที่จริง
อา
ที่จริง อ่า น้องเขาก
แบ็กกราวนด์เป็น
็ background เป็นเซรามิก
เซรามิก อ
ค่ะ ก็จะ
อืมอืม
า
มาปั้น ๆ อะไรอย่างงี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะๆ
ก็จะมีโชว์จัดแสดงของ
อืม
ของ ของ ของท้องมังกร
อืม
นะคะแล้วก็จะมีลูกปัดมโนรา
โอ้ค่ะ
จากโรงเรียนวัดทุ่งหวัง
ค่ะ
ค่ะ ก็จะน้องๆก็จะมาช่วยโชว์งาน แล้วก็มาช่วยสอนเวิร์กช็อปด้วยจากเด็กนักเรียน
อืม อ๋อ อะฮะค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีจากศูนย์ศิลปะวิถีค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอาจารย์
อาจารย์สัมฤทธิ์
ค่ะ
อาจารย์สัมฤทธิ์
ใช่ก็จะ
ใช่ครับ
นะคะ
มีเป็น installation ของอาจารย์สำริดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้ว อ่า พวกเกี่ยวกับผ้าล่ะคะ มีไหม?
เอ่อ อ๋อ งานผ้าก็จะมีผ้ามัดย้อมค่ะ
อือฮึ
จากเกาะสุกร ก็มาร่วมงานกับพวกเราด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม อืม น้องโจ้ น้องโจ้เกาะสุกร อะฮะ ค่ะ
<chuckles>
นะคะ ก็เรียกว่าเอาของดีของท้องถิ่น เอามารวมเอาไว้ตรงนี้เลย นักสร้างสรรค์แต่ละคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโชว์ให้เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ นะคะอ่า
อืม
ก็เป็นกิจกรรมที่ อ่า กลุ่มเป้าหมาย อะ พี่นางถามถึงกลุ่มเป้าหมายหน่อย เวลาเราจัดงานเราก็อยากจะให้คนมาร่วมงานเราเยอะ ๆ เราคาดหวังว่าเราจะมีกลุ่มเป้าหมายจากตรงไหน อะไรอย่างไร แล้วก็เป็น Gen ไหนด้วย อา
ค่ะ
จริง ๆ ก็ จริง ๆ ก็พยายามจะทำให้งานมันสามารถสื่อสารได้กับทุกกลุ่มให้มากที่สุด
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้า ถ้าที่เป็นเป้าหมายหลักก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ ที่ที่
อืม
ที่เขาสนใจ อ่า งานศิลปะ หรือว่างานออกแบบ หรือว่า เอ่อ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนถ่าย
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับช
อะฮะ
แล้วก็ แต่ว่าเราก็อยากที่จะคุยกับ เอ่อ ทาง เอ่อ คนที่เป็น Gen ที่สูงกว่านี้ด้วย แล้วก็เลยอยากให้มีเรื่องของตัวของโรงพยาบาล หรืออะไรเงี้ย ให้ ให้มี memory อะไรบางอย่างที่สามารถสื่อสารกับ กับคนกลุ่มนี้ได้ด้วย
ค่ะอือ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ฮึ
ก็ส่วนเราก็จะมีกิจกรรมของเวิร์กช็อปที่น่าจะมีพวกน้อง ๆ หรือนักเรียน หรือว่าเด็ก ๆ อย่างเงี้ยครับที่อาจจะเชิญชวนผู้ปกครองมา
ค่ะ
แล้วก็แบบมาจอยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มาเพราะว่าเรากิจกรรมเรา
อืม
เวิร์กช็อปเราจะมีทุก ๆ วันครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายนี้คือได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับ ครับ
เลย ทุก Gen เลยค่ะ เพราะว่าเราเองนะคะ อ่า ผู้ ผู้ที่อาจจะสูงวัยขึ้นมานิดหนึ่ง ท่านอยู่ในยุคแรก ๆ ตำนานการเกิดของตรังชาตะอยู่แล้ว เมื่อก่อนเขาเรียกโรงพยาบาลแม่จีน
ครับ
อาใช่ไหมอา
ใช่ใช่ค่ะ
คุณ ทุกคนทันแม่จีนก็มาร่วมงานนี้ได้ จะได้ไปฟื้นความทรงจำ แล้วก็มาเห็นว่าหลาย ๆ คนที่เกิดจากที่นี่นะคะ วันนี้เขากลายเป็นนักออกแบบสร้างสรรค์ แล้วก็มีผลงานเยอะแยะมากมายที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรัง จากที่เขาอาจจะอยู่ไกล เราเข้า เข้าใกล้เขาไม่ได้ เดี๋ยวเนี้ยมาถึงอยู่ใกล้ ๆ จับต้องได้ แล้วก็มาสอน มาสอนสาธิตการทำโน่นนี่นั่นให้เห็น
ค่ะ
ชัด ๆอะ
ที่ที่จริงคืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของที่นี่ขับเคลื่อนด้วยแนวความคิดสร้างสรรค์
น อะฮะ แนวความคิดสร้างสรรค์
อ่าคุณ คุณวิศรุเขาก็เลยบอกว่าที่จริงเราอยากขับเคลื่อนเป้าหมายของเราคือทุกกลุ่มอะค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์อยู่ในทุกสาขาวิชาชีพอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อา
แต่อันเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นน้องๆรุ่นใหม่อะมันควรจะต้องอยู่ตั้งแต่สถาบันการศึกษา ปลูกฝังให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ เวลาเขาทำงานอะไรก็แล้วแต่เงี้ยเขาใส่ไอเดียตรงนี้ลงไป มันจะเกิดความแตกต่างยูนิคที่ไม่เหมือนใครค่ะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมหลัก ๆ นอกจากมีการแสดงผลงานที่ผ่านมาตรังจาตะมีนิทรรศการจากนักสร้างสรรค์แล้ว ก็มีเรื่องของเวิร์กช็อปนะคะ มีการบรรยายด้วยไหม?
ที่มีเสวนา
มี
มี
ค่ะ
เสวนาด้วย
เสวนา
ใช่
อา เสวนาน่าสนใจแค่ไหน?
ที่จริงเสวนาก็จะมีแปนทอยนะคะหลักๆเลยนะคะ
อะฮะค่ะ
พี่ออฟก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำ product ส่งออกต่างประเทศนะคะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ที่จริงก็จะมีตัวสารศาสตร์ แบรนด์สารศาสตร์ด้วยที่ทำอยู่ทุกวันนี้
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ร้านหนังสือพันหมาบ้านะคะ
ค่ะ
ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เพราะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอ่านหนังสือกันค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการฉายหนัง
อาถูกต้อง อื
ประมาณนี้ค่ะ
มค่ะ นะคะ เรียกว่าเราได้ความรู้ เติมเต็มความรู้ แล้วก็ได้แนวคิดใหม่ ๆ จากนักสร้างสรรค์ อย่างแพลนทอย ใครจะไปเชื่อว่าเขาสามารถทำของจากไม้ยางพารา โดยเขาไม่เคยต้องตัดต้นไม้สักต้นเดียว อา เนี่ย ผู้ประกอบการเองถ้าไปงานนี้อาจจะสามารถต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มาพัฒนา ส งานของตัวเองได้ด้วยนะคะ อ่า แต่ว่าเวลามีงานแบบนี้ หลายคนก็อยากจะได้มุมสบาย ๆ นั่งดื่มกาแฟ ซื้อของที่ระลึกฝาก อันนี้มีด้วยไหมในงานนี้?
ก็ในงานน่ะค่ะ ก็จะมีรวบรวมของอะค่ะ ก็จะเป็นแบบ design store นะคะเป็น
อะฮะ
shelf นะคะ แล้วก็รวมถึง
ค่ะ
souvenir ของที่ระลึกสำหรับื
อ ม
งาน งาน งานในครั้งนี้
ค่ะ
ส่วนเราจะมีหลาดด้วยค่ะ ตลาดเล็กๆ ข้างหน้าตังชาตะอะค่ะประมาณ
อืม ค่ะ
สิบ ร้านค้า แต่จะเป็น สิบ ร้านค้าที่ปกติจะไม่ได้ออกงานที่ไหนเลย
อืม
ก็จะมาเข้าร่วมงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวท้องมังกรคาเฟ่เอง
ค่ะ
คีมินนะคะ
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าจะเป็น อ่า บะหมี่หมูแดงโกช้อย
อา
ซึ่งอันนี้คุณแม่เขาไม่เคยออกที่ไหนเลย แต่เขาก็จะร่วมมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ มีฮอกเคน
อะฮะ
ร้านกาแฟในตำนาน มีกิมข้าวต้มปริญญา
อืม อื
มีคิมซาจัง
ม
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือแล้วก็มี อ่า ราอู ราอูก็จะเป็นกา อ่า ร้านกาแฟที่ทำเป็นยีสต์ธรรมชาติ
อื้อฮือ
ค่ะ มีเปอร์ติส คือคือน้อง
ค่ะ
อ่า แบรนด์พวกนี้ค่ะ จะไม่ ไม่เคยออกที่ไหนเลยแต่เราก็จะให้เขาคิด
ไม่เคยออกงานอืม
ครีเอทีฟ เมนู ขึ้นมาเพื่อจอยงานกับเรา
ค่ะ
ทุกคนจะได้ชิมอาหารเมนูจากนักความคิดสร้างสรรค์ทั้งสิบ
ค่ะ
ร้านค้านี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ งานน่าสนใจมากเลยทีเดียว จัดขึ้นเมื่อไรคะ?
อ่างานจะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ สิงหานี้ครับ
อืม สิบ
โดยโดยเอ่อพิธีเปิดจะมีวันที่ สิบสาม ครับ
ค่ะ นะ
ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อืม
พิธีเปิดคือ ห้าโมงเย็น
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วงานนี้ก็คือสามารถเที่ยวได้ทั้งวันตั้งแต่
อ้องานจะมีตั้งแต่ตอน
กี่โมง
ถ้าวันธรรมดานะคะคือ
ค่ะ
สิบ โมงถึง สองทุ่ม
อืม
ส่วนวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ก็คือ สิบ โมงถึง สามทุ่มค่ะ
โอ้ขยายเวลา
ก็จะมีดนดนตรีสด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้ทุกคนมาร่วมจอยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ จุดจัดแสดงย่อยของเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้นะคุณผู้ฟัง วันนี้ อ่า ไปติดตามกันได้นะคะ สำหรับงานนี้ สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคม สิบสอง นี่ถือฤกษ์ดีเลยพาคุณแม่เที่ยว คุณแม่อาจจะได้เล่าเรื่องราวว่าเราเนี่ยก็เกิดที่นี่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์งานนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ด้วย หลายคนอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แพลนทอยประสบความสำเร็จได้ยังไง สานศาสตร์ประสบความสำเร็จยังไงนะ ก็ไปคุยกันที่งานนี้ และที่สำคัญก็คือมีซูวิเนียร์เล็กๆ ให้ได้จับที่จับต้องได้ ให้ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านกัน
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะไปต่อยอดตรงนั้นมีออเดอร์ขึ้นมานะคะ
<chuckles>
ที่จะสั่งสินค้ากับน้องๆเขาได้ มีอะไรอยากฝากไปถึงคนตรัง
ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมงานของเราเชิญเลยค่ะ
คืองานจัดเถตังอันนี้ค่ะ เป็น เป็นครั้งแรกของจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ที่จะเปิดว่าเราอะ อ่า เขย่าจังหวัดว่าเราเนี่ยมีงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เต็มตัวนะคะ
ค่ะ
คือที่จริงทุกคนก็จะมีแบบ อ่า กลุ่มเกี่ยวกับงานความคิดสร้างสรรค์ซ่อนๆอยู่อยู่แล้ว แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นคนที่ทีมที่เขย่าทำให้พวกเขาอะได้กล้าแสดงผลงานออกมา
อืม
โดยหนึ่งก็คือมีพื้นที่สเปซตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ที่ อ่า แล้วกุ๊กไก่เชื่อว่าคนที่ อ่า เป็นลูกหลานที่เนี่ยค่ะ รักจังหวัดนี้อยู่แล้ว อยากเห็นความก้าวหน้าของ ของ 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 ของจังหวัดนะคะ ก็อยากให้ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ให้ตรังเป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่
ค่ะ
และมีแต่งานความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร
อืมค่ะ
ค่ะ
น้องวิสรุตล่ะคะ <chuckles>
ก็จริงก็ก็อยากอยากให้อย่างที่อย่างที่กุ๊กไก่น่าจะบอกไปแล้วว่าอยากให้จังหวัดมันมันมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมากกว่าอ่ะโจทย์อาจจะเป็นว่ามีเรื่องอื่นที่นอกจากเรื่องกิน
อา
แล้วเพราะว่าเรื่องกินเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ทีนี้เราก็อยากเสริมเรื่องที่มันมันเป็นของดีในจังหวัดแล้วก็ยังไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาพูดแบบชัดเจนแล้วเป็นรูปธรรมอะไรเงี้ยครับก็เลยว่าเราก็เลยคาดหวังว่าพื้นที่นี้มันน่าจะเป็นการเปิดหัวให้กับเรื่องพวกนี้ครับได้ได้เข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
blend กับ อ่า วิถีชีวิต
ค่ะ
ใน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 ตัวทับเที่ยงเองมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะมันเหมือนเป็น
ประมาณนั้น
ถ้าเกิดเป็น เป็นชุดการแสดง หรือว่าเป็นเพลง มันก็จะประมาณว่าปล่อย teaser แรกออกมาก่อนว่า ให้โลกได้รู้ว่าตรังเนี่ยเราก็มี space ตรงนี้เหมือนกันเป็น Creative Space นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เชิญชวนทุกคนไปเที่ยวงานนี้นะคะ ชาตะ Creative Space ตรังนะคะ ที่ อ่า น้องๆเขาตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่เลย เถตรัง เถเท
ค่ะ
เทตรัง เทตรัง อ่า นะคะ แล้วก็หัวบอลชอบมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการปฏิบัติงาน และพี่นางเชื่อว่างานนี้จะต้องเกิดครั้งต่อไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ น้องวิสรุตทวี ทวีวรสุวรรณ และน้องมนัสนันท์ทวีวรสุวรรณนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคมไปเจอกันที่ตรังชาตะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวานหากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รัก ร้างไกลนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่า ไร เจ็บสักเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เจ็บปวดเสมอ ที่ต้องเจอกัน เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่ จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกากับสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมครับ ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องที่ขอให้วินิจฉัยชี้ขาดความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของมติที่ประชุมรัฐสภาว่าการเสนอชื่อนายพิธาครั้งที่สองเป็นญัตติซ้ำอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ
มหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม เปิดมุมมองใหม่ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายก้าวสู่การเป็นเมืองศิลปะ ยกระดับสู่การเป็นทางเลือกใหม่ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดเชียงราย ติดตามที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู.